มากับอีกหนึ่งพรรคการเมืองใหญ่นะฮะคุณผู้ชมอย่างพรรคพลังประชารัฐเขาได้ในส่วนของอดีตทหารฝีมือดี
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนจะตกขอบไปแล้วกับการเมือง
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดเดินทางกลับมาแล้วมาเป็นที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐแหละครับหากเออหากเอ่ยชื่อถึงพลเอกธรรมรักษ์อิสรางกูลณอยุธยาชื่อนี้ในส่วนหลายๆคนเนี่ยรู้จักดี
อืม ใช่
ท่านเคยเป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะฮะแล้วก็เป็นทหารที่มาเข้าสู่วงการการเมืองและก็เป็นแม่ทัพใหญ่ให้กับพรรคในส่วนของพรรคการเมืองใหญ่พรรคหนึ่งในอดีตล่าสุดกลับมาที่พรรคพลังประชารัฐนะครับบอกว่าได้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดนครราชสีมา
ค่ะ
นอกจากนี้จะไปที่บุรีรัมย์และไปที่จังหวัดสุรินทร์ย้ำว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐไม่เคยทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับเรื่องนี้พลเอกธรรมรักษ์อิสรางกูลณอยุธยาที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐลงพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาไปพร้อมกับผู้สมัครสสพรรคพลังประชารัฐเขตที่หนึ่งเขตที่สองและเขตสิบสามไปรับฟังเสียงสะท้อนปัญหาความต้องการของประชาชนในพื้นที่นะครับนอกจากนี้พลเอกธรรมรักษ์ยังได้ลงพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ไปที่จังหวัดสุรินทร์เพื่อพบปะเปิดปราศัยกับประชาสัมพันธ์นโยบายของพรรคพลังประชารัฐให้ไว้กับประชาชนรวมถึงได้แนะนำตัวผู้สมัครของสสพรรคพลังประชารัฐอีกด้วยนะฮะท่านยังคงแข็งแรงนะคุณสรันทร
ค่ะ
อายุแปดสิบกว่าๆแล้วนะครับ
โอ้โฮ
ยังคงเดินเหินสะดวกแล้วก็พบปะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะฮะ
ค่ะ
นอกจากนี้พลเอกธรรมรักษ์อิสรางกูลยังได้กล่าวถึงพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคบอกว่าได้ฝากมาให้กำลังใจกับผู้สมัครสสทุกคนให้ทำหน้าที่เพื่อประชาชนและประเทศชาติอย่างเต็มที่สร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้สมัครได้เป็นอย่างดีโดยภาพรวมของผู้สมัครในพื้นที่ภาคอีสานตอนนี้นะฮะตนต้องขอชมเชยว่าทำได้ดีมากเพราะมีความพร้อมในการหาเสียงการเลือกตั้งต่างๆทำความเข้าใจกับประชาชนถึงนโยบายของพรรคได้ดีตนจึงมั่นใจว่าผู้สมัครของพรรคทุกคนมีความตั้งใจมีศักยภาพเข้าไปทำหน้าที่แทนประชาชนได้อย่างแน่นอนอีกทั้งนโยบายของพรรคเช่นเบี้ยผู้สูงอายุบัตรประชารัฐหรือเอกสารสิทธิที่ดินทำกินสามารถตอบโจทย์ของกลุ่มเปราะบางต่างๆประชาชนทั่วไปได้ดีมากและล่าสุดนะครับพลเอกธรรมรักษ์อิสรางกูลบอกว่าการลงพื้นที่หาเสียงในครั้งนี้มีการนำเด็กรุ่นใหม่เข้ามาเป็นช่วยทีมงานเป็นทีมงานหาเสียงเป็นนิมิตหมายที่ดีเลยทีเดียวจะทำให้คนรุ่นใหม่เข้ามามีส่วนร่วมมีบทบาทในการเมืองมากขึ้นจะนำไปสู่การพัฒนาในทางที่สร้างสรรค์นอกจากนี้พรรคพลังประชารัฐได้มีการเสนอโครงการต่างๆการพัฒนาด้านการเกษตรการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในท้องถิ่นทำทุกอย่างนะครับที่จะทำได้และต้องเลือกทั้งคนทั้งพรรคให้กับพรรคพลังประชารัฐต่อไปเพื่อให้พรรคพลังประชารัฐจัดตั้งรัฐบาลผลักดันนโยบายต่างๆให้เกิดขึ้นจริงได้ด้วยทั้งนี้การลงพื้นที่สามจังหวัดได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดีหลายคนสอบถามถึงนโยบายต่างๆปัญหาในพื้นที่ที่จะต้องได้รับการแก้ไข ซึ่งพลเอกธรรมรักษ์อิสรางกูลณอยุธยาได้กล่าวกับประชาชนบอกว่าเพื่อสร้างความมั่นใจว่านโยบายต่างๆของพรรคทุกข้อสามารถทำได้จริงพร้อมทำทันทีรวมไปถึงโครงการบริหารจัดการน้ำที่มีพลเอกธัญญาเกียรติสารคอยกำกับดูแลอยู่นั้นจะทำให้ประชาชนในพื้นที่ไม่ประสบปัญหาภัยแล้งอย่างแน่นอนซึ่งพรรคพลังประชารัฐก็มีโจทย์ในการบริหารประเทศแบบบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับคนไทยทุกปัญหาต้องจัดการได้ได้รับการแก้ไขและพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไม่เคยทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ